สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงบรรยากาศของอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งที่ D1 จัดโปรโมชั่นต่อนะครับจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นับเดือนนี้มี 28 วันครับ นะ28 กุมภาพันธ์ถือเป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภานะครับ เดือนนี้จะวันไม่เยอะ 28 29 30 31 หายไป 3 วันครับวันนี้โอ้โหนะครับ ก็ต้องเร่งงานครับวันนี้ที่ D1 ครับ3,290 บาทตู้พร้อมดอกครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มแล้วก็พิเศษหน่อยแถมฟิลเตอร์ให้นะลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับนี่เสียงแหลมกำลังใส่ เสียงแหลมใส่ network อุปกรณ์ต่างๆครับประกอบเสร็จก็ลองเสียงเสร็จก็มาที่ packing นะครับ ก็จะมา packing นี้ต่อนะครับ วันนี้ก็วันที่ 7นะครับนี่ ครับ เนื้อสีที่เราใช้สีโจตัน TOA ครับที่ใช้ในการอุปกรณ์ต่างๆครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆนะฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ บรรยากาศก็กำลังเร่งงานเตรียมส่งมอบลูกค้าอัปเดตทุกวันนะครับบรรยากาศ ของเจ้า TD1 ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะฟัง ช่วงลองเสียงอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้ ตัวนี้จะสั่งลูกค้าสั่งตู้เปล่าตัวนี้ครับ ตู้เปล่าก็4ใบ 7,999 บาทนะครับตู้เปล่าครับ4ใบ 7,999 บาท นี่เป็นเซ็ตตู้เปล่าใช่ไหมนี่ เป็นเซ็ตตู้เปล่าลูกค้าเพิ่มแหลมใช่ไหม
ครับ
อ๋อลูกค้ามีดอกกลางอยู่แล้ว นี่นะครับนี่ ผมไม่อัด20 มิลเลยครับ สั่งตู้เปล่า4ใบ 7,999 บาท นะครับ แล้วก็จะมีตู้ BV 18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว นี่นะครับ ตั้งแต่ราคา 2,590 บาทนะครับแม่อัตราภูเขาความเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิด นี่ครับแม่อัด20 มิล นี่ก็แห้งสดๆนะครับนี่ กลิ่นสีกำลังแรงครับกลิ่นสีกำลังแรงวันนี้วันที่7 7 กุมภาพันธ์นะครับ2565นะครับ โอ้โหกลิ่นยังแรงครับนี่กลิ่นสี <laughs> เนี่ยสีก็ยังแรงครับสียังแรง เอาทีที่หนึ่งนะครับก็เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา ขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับดูเนื้อสีให้ดูเนื้อสีครับ ดูสีที่เราใช้ครับนี่ครับ ถ้าไม่หนาก็ไม่ทีเด็ดแล้วครับสีต้องหนาครับดูเนื้อสี ไม้ก็ใช้ไม้อัด20 มิลครับไม้ดีทีเด็ดหูจับเหล็กทุกอย่างกันกิ้งครับ สังเกตเนื้อสีครับนี่ครับที่ใช้ครับ ที่ดีหนึ่งครับนี่ สีต้องพ่นหนาๆครับ ดูตรงหูจับนะครับ ไม่ต้องประหยัดสีครับตัวที่นี้เราพ่นไม่ต้องประหยัดสี คือพ่นให้หนาเลยตัวนี้ครับขนาด20 มิล ตรงนี้แข็งแรงทนทานไม้ดีทีเด็ด7ชั้นนะครับ เนื้อไม้ก็7ชั้นนี่ครับสำหรับเจ้า TD1 ชุดแขนโรงงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับที่สั่งพร้อมก็ 3,290 บาทนะครับโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์2565 นี้นะครับกับเจ้า TD1 ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามได้ครับตามโปรโมชั่นต่างๆที่กำลังเร่งส่งมอบนะครับ TD1 ครับดูเนื้อไม้ตัวนี้เป็นงานดิบครับที่เราทำให้ลูกค้าดูเนื้อไม้นี่ครับ นี่ครับเนื้อไม้ ไม้ดีที่เด็ด7ชั้นนะครับนี่ให้ลูกค้าดูหรือว่าลูกค้าชอบลายแบบนี้เราก็ทำให้ได้ครับตัวนี้ นี่ครับ ขอบคุณด้วยครับที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆโปรโมชั่นมากมายหลากหลายรายการหลากหลายโปรโมชั่นนะครับโปรดีทีเด็ด แต่ไหนก็สตูดิโอก็กำลังลองระบบเสียงไปดูด้านในสตูดิโอครับกำลังลอง ครับแล้วเราค่อยเข้าไปอีกรอบก่อนตัวนี้ให้ ทีมงานแผนก packing ก่อนกับตู้ TD1 ครับตัวนี้ ครับ ปากีก็กำลัง packing ครับ อุปกรณ์ต่างๆเร่งงานครับ แล้วข้างในของพี่นะ TD1 จาน8 by 8 คูณ 8นะ8 คูณ 8อีก ต้องออเดอร์ไว้ครับแต่ละชุดแต่ละชุดที่รับไปครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ